สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ เราใช้เล่มนี้นะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาไว้เลยนะคะ เรื่องครอบครัวอุ่นรักนะคะ และวันนี้คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะครอบครัวของฉัน ค่ะเรามาดูแผนผังของครอบครัวกันนะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นคุณตาคุณยายนะคะ คุณตาคุณยายจะเป็นพ่อแม่ของแม่เรานะคะ มีลุงมีป้าเป็นพี่ของแม่เรา ส่วนน้องของแม่เราเราเรียกว่าน้านะคะ ต่อไป มีคุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่าเป็นพ่อแม่ของพ่อเรานะคะ ลุงป้าเป็นพี่ของพ่อเรา อา อาเป็นน้องของพ่อนะคะ อ่าถ้าน้องของแม่เราจะเรียกน้า ถ้าน้องของพ่อเราจะเรียกอานะคะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะทำงานหาเงินนะคะ เลี้ยงดูเด็กๆนะคะ ส่วนบทบาทหน้าที่ของเด็กๆนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ใหญ่ภายในบ้าน สอง ช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่ทำได้ สาม ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ สี่ รู้จักดูแลและช่วยเหลือตนเอง ห้า พูดจาไพเราะอ่อนหวานไม่พูดโกหก ค่ะ เมื่อเรารู้สมาชิกในครอบครัวรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองแล้วนะคะ เราจะมา ลงมือทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เปิดไปที่หน้าหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ ไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่งค่ะ สมาชิกในครอบครัวของฉันมีใครบ้างนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพสมาชิกครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เรามาดูค่ะ ใครบ้างที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ หนึ่ง คุณพ่อ คุณพ่อใช่ผู้ใหญ่ไหมคะ ใช่ ระบายสีได้เลย ต่อไป คุณปู่ คุณย่า อันนี้คุณย่าค่ะ คุณย่าก็เป็น ผู้ใหญ่นะคะ ต่อไป ใครอีกเป็นผู้ใหญ่คะ คุณย่าแล้วก็คุณปู่นะคะ ต่อไป คุณแม่ ส่วนเด็กคนนี้อยู่ในวัยของเด็กๆเองนะคะ เขาเป็นวัยเด็กไม่ใช่วัยผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องระบายสีนะคะ ไปหน้าที่สองค่ะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว อ่านคำตามครูแล้วเขียนคำและลากเส้นตามรอยประนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ ปออูปูไม้เอกปู ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า ปู่ย่าเป็นพ่อแม่ของใครคะ ของคุณพ่อ เด็กๆก็ลากเส้นโยงมาหาคุณพ่อค่ะ แล้วก็คัดคำว่าพออพอไม้เอก พ่อ ต่อไปค่ะ คุณตา ตออาตา ยออายอยาย ตายาย ตายายเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่เรานะคะ เด็กๆก็มาเขียนค่ะ มอแอแม่ไม้เอก แม่ นะคะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกทีนี้ ครอบครัวนี้มีลูกสองคน คนใส่เสื้อสีฟ้า พออีพีไม้เอก พี่ คนใส่เสื้อเขียวค่ะ นอองอนอง ไม่โท น้องนะคะ สองคนนี้เป็นลูกค่ะ ลออูกอ ลูก เป็นลูกของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ไปหน้าที่สามค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีหน้าที่อะไร ลากเส้นโยงภาพบุคคลในครอบครัวไปหาภาพหน้าที่ให้สัมพันธ์กัน เราไปดูค่ะ คนที่หนึ่งใครเอ่ย คุณพ่อนะคะ คุณพ่อมีหน้าที่อะไรคะ ทำงานนอกบ้านนะคะ ทำงานหาเงิน เลี้ยงครอบครัวนะคะ ต่อไป เด็กๆค่ะ เด็กๆมีหน้าที่อะไรคะ เรียนหนังสือนะคะ คุณพ่อคุณแม่หาเงินมาให้เด็กๆก็ตั้งใจเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ภาคภูมิใจ ต่อไปคุณแม่ค่ะ คุณแม่สมัยใหม่นะคะ สมัยนี้คุณแม่ก็ทำงานเหมือนกันกับคุณพ่อเลยนะคะ คุณแม่บางคนอาจจะเป็นแม่บ้านนะคะ ทำอาหารซักผ้ารีดผ้ารอเด็กๆที่บ้านก็มีนะคะ บางคนคุณแม่ก็ทำงานนอกบ้าน ไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่สี่ค่ะ กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวนะคะ เด็กๆเขียนตัวเลขแสดงจำนวนสมาชิกในครอบครัวในช่องสี่เหลี่ยม และลากเส้นโยงภาพกับข้อความให้สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูครอบครัวที่หนึ่งค่ะ มีกี่คนนับสิคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เด็กก็เติมเลขหกเลยค่ะ ต่อไปไปดูครอบครัวที่สองค่ะ กำลังทำความสะอาดบ้านมาช่วยกันนะคะ นับสมาชิกก่อนค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กก็เขียนเลขสี่ไปเลยนะคะ สี่คล้ายเรือใบ ครอบครัวสุดท้ายค่ะ กำลังปลูกต้นไม้นะคะ เอานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีสมาชิกอยู่สามคนนะคะ ต่อไปเขาก็จะมี ข้อความนะคะเด็กๆฟังข้อความนะคะ มีสมาชิกน้อยที่สุด เรามาดูครอบครัวไหนมีสมาชิกน้อยที่สุดให้โยงไปหาตัวเลขเลยค่ะ ครอบครัวที่หกหรือสี่หรือสามคะ ครอบครัวที่มีสามคนเด็กๆโยงไปเลยค่ะ ต่อไป สมาชิกมากที่สุด ครอบครัวไหนคะ ครอบครัวที่ เป็นเลขหกมีสมาชิกหกคนนะคะ โยงให้เรียบร้อยเลย ค่ะสำหรับเรื่องครอบครัวอุ่นรักนะคะ เด็กๆได้รู้สมาชิกในครอบครัวรู้หน้าที่ของสมาชิกทุกคนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆรู้จักการปฏิบัติตนต่อคนในครอบครัวนะคะทำตัวให้เป็นเด็กที่น่ารักก็จะเป็นที่รักของทุกคนนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ